วันสถาปนากองทัพภาคที่สองครบรอบปีที่หกสิบเจ็ด กองทัพภาคที่สองถือกำเนิดจากกองทหารเมืองนครราชสีมา นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงการจัดหน่วยหลายครั้ง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพบกได้จัดตั้งกองทัพภาคที่สองขึ้นใหม่ในวันที่ สี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพภาคที่สองจึงได้ถือเอาวันที่ สี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองทัพภาคที่สอง และในโอกาสวันสถาปนากองทัพภาคที่สองในวันนี้ กองทัพภาคที่สองได้ทำพิธีเปิดอาคารกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองส่วนเพิ่มเติมรวมถึงสถานที่สำคัญต่างๆ
ปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
แม่ทัพภาคที่สองที่เคารพในโอกาสวันสถาปนากองทัพภาคที่สองกรุณาเปิดป้ายอาคารกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองส่วนเพิ่มเติมและเยี่ยมชมนิทรรศการสรุปผลการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
กระผมขอเรียนเชิญแม่ทัพภาคที่สองได้กรุณาเปิดอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ
ขอเรียนเชิญแม่ทัพภาคที่สองได้กรุณาเปิดป้ายโครงการบ้านพักสวัสดิการของข้าราชการกองทัพภาคที่สอง
ด้วยความซาบซึ้งถึงความเสียสละของท่านทั้งหลายในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติด้วยความกล้าหาญ แม้ท่านจะจากไปแล้วท่านยังได้สร้างอุดมการณ์ความรักชาติยิ่งชีพไว้ในใจของพวกเราทุกคนขอขอบคุณพี่น้องทหารผ่านศึกที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิของทหารด้วยดีเสมอมาสำหรับทายาทผู้เสียสละขอให้ท่านจงภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ของบุคคลที่ท่านรัก